สารนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันไม้เท้าขาวสากล ประจำปี 2567 15 ตุลาคม 2567 เนื่องในโอกาสวันไม้เท้าขาวสากล ประจำปี 2567 ดิฉันขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังผู้พิการทางการเห็น และผู้ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางการเห็นทุกคน ไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของผู้พิการทางการเห็นทั่วโลก ซึ่งแสดงออกถึงอิสรภาพสำหรับผู้พิการทางการเห็นทุกคน ประธานาธิบดีลินดอน บี จอห์นสัน ประกาศให้วันที่ 15 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันไม้เท้าสากล เพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมโลก ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพในการดำรงชีวิตของผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น รัฐบาลเข้าใจถึงความยากลำบากในการดำรงชีวิตของผู้พิการทางการเห็น จึงมีนโยบายส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยทุกคน โดยเฉพาะผู้พิการทางการเห็น ซึ่งต้องได้รับการสนับสนุน ทั้งในด้านการพัฒนาศักยภาพ การได้รับการบริการด้านสุขภาพ และการได้รับสวัสดิการทางสังคม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงการส่งเสริมการศึกษา การฝึกอบรม และการจ้างงาน เพื่อให้ผู้พิการทางการเห็น สามารถใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุข ดิฉันขอชื่นชมสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางการเห็นมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งขอเป็นกำลังใจให้กับผู้พิการทางการเห็นทุกคน ขอให้มีพลังใจที่เข้มแข็ง มั่นคง เพื่อร่วมกันเป็นพลังทางสังคมในการสร้างโอกาสและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นต่อไป ในโอกาสนี้ดิฉันขออวยพรให้ผู้พิการทางการเห็น และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางการเห็นทุกคน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี